มาครับผมเป็นไงกันบ้าง 1 อาทิตย์ผ่านไป โจทย์ Query ไม่ใช่ดิโจทย์ SQL ร้านหนังสือเรา เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นยังไงกันบ้าง <laughs> คนใน Discord ทักมา จะทำตอน 2 กี่โมงคะ <laughs> ผมก็บอกว่าผมไม่รู้ครับแล้วแต่อารมณ์แต่ปกติก็จะไล่ตามเป็นอาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์ไปเนาะ บอกว่าตอนนี้แบบอากาศร้อนมากเชียงใหม่อากาศร้อนมากแล้วก็เหมือนหลายๆที่ก็ร้อนเนาะเหมือน ทั้งฝุ่นทั้งความร้อน heat หลายๆอย่างทำให้เราแบบ เพลียมากวันนี้ผมแบบไม่มีแรงออกกำลังกายเดี๋ยวแบบปกติผมจะวิ่งสลับกับ พวกยกเวทพวกอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแต่วันนี้เป็นวันแบบยกเวทอะไรเงี้ยผมไม่มีแรงเลยดึงข้อไม่มีแรงไม่มีแรงแบบ งงมากว่าทำไมแบบเป็นอะไรวะทำไมร่างกายมันหมดแรงขนาดนี้มันร้อน อากาศมันร้อนแบบจนเราแบบใจไม่ดีอ่ะร้อนจนแบบใจสั่นอ่ะมันมีนะมัน <laughs> ยิ่งกว่าแบบสาวคนแรกนะคือแบบมันร้อนจนใจสั่นยิ่งกว่านั้นอีกมันร้อนอากาศประเทศไทยเนี่ยทำให้เราร้อนจนใจสั่นได้ วันนี้ครับเรามาต่อกันที่Database ทำ Database ต่อให้กับร้านหนังสือเนาะเป็นโปรเจกต์เล็กๆจากตอนที่แล้วจริงๆวันนี้ควรจะเป็นตอนที่2ใช่ป่ะแต่ผมคิดว่ามันจะจบตอนนี้แหละเพราะถ้าเราไม่จบตอนที่2เราก็จะไปตอนที่3 4 5 6และเราไม่ต้องทำอะไรแล้วครับสำหรับ quarter นี้ไตรมาสนี้ก็คือเราจะลุยกันแค่ Database อย่างเดียวซึ่งมันก็เดี๋ยวจะไม่ได้ทำเรื่องอื่นกันพอดี ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเอาให้จบไปเลยเพราะว่าวันนี้หัวข้อที่จะมีก็คือจะเป็นการเพิ่มข้อมูลเนาะก็คือการใช้ insert into insert into 1ละ insert into value ที่มันจะคู่กันเนาะแล้วก็ สร้างคำสั่งซื้อดึงข้อมูลคำสั่งเล็กๆน้อยๆเช่นการ select from join ข้อมูลระหว่างกันเอาไว้แบบเลือกข้อมูลข้าม table เลือกข้อมูลข้าม table แล้วเอามาผสมกับอีก table นึงก็ต้องมีการ join table ระหว่างกันเนาะแล้วก็ ก็ประมาณนี้แหละคร่าวๆไม่ได้มีอะไรเยอะมากวิดีโอสั้นๆครับผมช่วงนี้ก็ ยุ่งด้วยผมยุ่งกับการทำคอร์สเรียนคอร์สเรียนเสร็จแล้วนะคอร์สเรียน Data Analytics Fastlane นะครับผมก็จะเป็นการสรุปเรื่องราวเกี่ยวกับ Data Analytics ทั้งหมดจากความรู้ที่ผมมีเท่า นี้ <laughs> ล้อเล่นคือ เอามาแบบขมวดรวมอยู่ใน ตัว link description นะครับก็เข้าไปดูกันได้ สนใจก็ สั่งซื้อกันได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวจะมีคอร์สฟรีที่จะทำไว้ให้อ่านกันเล่นๆระหว่างแบบ คนที่ทำงานอย่างเงี้ยแล้วอยากจะเบนสายมาด้าน Data ใช่ปะ คือผมมาเบนมา 3-4 รอบแล้วตอนนี้ก็เบนกลับมาเป็นแบบ Finance เหมือนเดิมเป็น Finance Analyst เป็น Finance Planning เป็น Finance Manager แทนอะไรเงี้ยคือ มันก็เป็นได้ช่วงหนึ่งของชีวิตเหมือนกันมันก็ถามว่าเป็นไปในระยะยาวก็โอเคไหมก็น่าสนใจดีแต่วันหนึ่งผมรู้สึกว่าโดเมนที่ผมแข่งอ่ะก็คือในเรื่องของ การเงินใช่ไหมก็เลยพลิกกลับมาการเงินเหมือนเดิมประมาณนั้นแหละครับแล้วก็เดี๋ยวมี plan จะต่อโทอยู่อะไรอย่างนี้ก็คิดว่า อาจจะกลับไปด้าน Data อีกไหมในอนาคตไม่รู้เหมือนกันเลยไหมก็เนี่ยมาทำคอร์สเรียนให้กับ คนที่สนใจนี่แหละ <laughs> โอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรากลับไปที่ตัวเมนูของเรากันก่อนตัวเมนูไม่ใช่สิไม่เรียกว่าตัวเมนูเรียกว่าอะไรนะตัวโปรแกรมของเราเป็น DB Browser for SQLite นะครับผมใครที่มีโปรเจกต์เก่าอยู่ ใครที่เซฟโปรเจกต์เก่าอยู่ในตัวไฟล์ที่ชื่อว่า อะไรนะที่ผมช่วยกันที่ช่วยกันตั้ง ไม่ผมตั้งคนเดียว ที่ผมทำเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ผมต้องไปหามาผมเผลอลบมันไป เป็นตัวนี้เลยเป็นตัว bookstore.sqlbpro นะครับผมเปิดออกมา เนี่ยครับมันคือเขาเรียกว่าไงเป็น query ภาษา SQL ที่เราได้ทำกันไว้ก็คือเป็นการสร้าง table เนาะที่ชื่อว่า book สร้าง table ที่ชื่อว่า customer สร้าง table ที่ชื่อว่า order แล้วก็ order detail เนาะมีการลบนู่นนี่นี่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งวันนี้ตอนนี้เรามีเขาเรียกว่าเรามีทุกอย่างหมดละ เรามี table ที่อยู่ซ้ายมือพร้อมละ มี books มี customer นะครับผมมี order detail มี order มี SQLite sequence ตรงนี้ที่มันมีไว้ที่เป็นแบบค่าอัตโนมัติเวลาที่เรา add ข้อมูลเข้าไปใช่ไหมครับผม เออเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาลองทำข้อมูลพื้นฐานกันก็คือจะเป็นการเพิ่มข้อมูลตัวอย่างครับ เราจะทำการ adding data inside table นะครับผม วันนี้เราจะเพิ่มข้อมูลเข้าไปใน table 1 table คือเป็น table ชื่อว่า books เพราะเราจะเพิ่มข้อมูลหนังสือไปก่อน ก่อนที่จะขายหนังสือได้ก็ต้องมีข้อมูลหนังสือก่อนใช่ปะ insert ครับผม พิมพ์แป๊บเดียวเราจะมีตัวย่อเข้ามากดแท็บเพื่อความไวได้เลยครับ insert books ครับผม แล้วก็เป็น title เนาะ title เสร็จก็เป็น author ใช่ไหมครับผม author เป็นผู้เขียน เป็น price เป็นราคา เป็น stock quantity มี stock เท่าไหร่ ปิดครับ แล้วก็เป็น value value ครับผมจะเรียงก็ได้เดี๋ยวตบลงมาก็ได้ครับผม เป็นชื่อหนังสือว่า SQL จำไม่ได้ว่ามีหรือยังนะ ข้อมูลในนี้ เดี๋ยวก่อนที่จะไป add ผมขอเช็คข้อมูลก่อนอีกรอบหนึ่ง select from เผื่อๆผมอาจจะทำไว้แล้วไงประเด็นอะเดี๋ยวมันจะ add ไม่ได้ มีแล้วของผมเรา add ข้อมูลไว้แล้วเนี่ย มี SQL for beginner ชื่อ John Doe ใช่ไหมราคา 500 แล้วก็มีสต็อกอยู่ที่ประมาณ 10 ชิ้น แล้วก็มี Master SQL จาก Jane Smith นะครับผม 750สต็อกอยู่ที่ 5 อันนี้ใครที่ยังไม่ได้ add ไป add เลย วิธี add ก็คือเป็นคำสั่งแบบนี้เนาะอ่ะพี่มีรอบก็ได้ insert into ครับผม books ครับผมจะคู่กับ value นะครับผม title เหมือนเดิมครับ เรียงคอลัมน์ไปเลย author author เสร็จก็เป็น price นะครับ เป็นราคาหนังสือเนาะ price เสร็จก็เป็น stock quantity stock quantity ครับ แล้วก็ปิดวงเล็บเป็น value ครับ เป็นค่าว่าเราจะใส่ค่าอะไรเข้าไปเนาะ แล้วก็ใส่ไปเลย เป็นฟันหนูหนึ่งอันก็ได้ SQL for beginner แล้วก็ปิดครับ แล้วก็ author เป็น John Doe ใช่ปะ John John Doe John Doe ครับผม ถ้าใช้เป็นฟันหนูอันเดียวก็อันเดียวไปเลยนะครับ John Doe 500 500.00 เพราะว่าตัวค่านี้เราใส่เป็นอะไรไปนะ เป็น real เป็น real number ไว้ก็จะมีทศนิยมด้วย แล้วก็ 10 ชิ้น อันนี้เป็น integer เนาะ แล้วก็อีกค่าหนึ่งก็เป็นตัวไอตัว list ข้างล่างนะครับ คือหมายเลข2 mastering ตรงนี้ 2 ตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับผม เพราะว่าอย่างที่ผมบอก ด้วยที่เราเซตค่า book ID นะครับผม book ID คือตรงนี้ใช่ปะจำได้ไหมว่า book ID เราตั้งค่าอะไรไว้บ้าง ในตอนแรกที่เราตั้งค่า book ID ไว้ครับ คือเราตั้งให้มันเป็น integer ถูกต้องเนาะ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขเพิ่มเติมคือเราอะใช้ book ID อะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ เป็นค่าที่เป็น auto increment หมายความว่าทุกครั้งที่เราเพิ่มค่าอะไรเข้าไปในตอนหลังจาก insert into value เนี่ย ใน table ที่ชื่อว่า book ID มันจะเพิ่มค่าให้เป็น 1 2 3 แบบนี้ให้ และค่าตัวนั้นจะถูกเก็บไปเป็นค่า unique number หมายความว่ามันจะไม่มีใครซ้ำกับมัน get ปะมันจะไม่มีใครซ้ำกับเลขตัวนี้ 1 2 เนี่ย คือเป็นทั้ง primary key เนาะ เป็น PK ด้วย เป็น primary key ไว้เลยก็คือไม่มีใครซ้ำแน่นอน book ID เล่มนี้เป็นแค่ของหนังสือเล่มนี้เล่มเดียว เออ book ID 1 เป็นหนังสือที่ชื่อว่า SQL for beginner คนเดียว แบบนั้นครับผม เพราะว่าเราสร้างไว้ตอนแรกเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ย primary key กับ auto increment นะครับ เห็นไหม ตรงนี้ create table book ID ครับ เป็น integer เนาะ แล้วก็เป็น primary key ด้วย บวกกับ auto increment อีกต่างหาก เนี่ยที่เราสร้างไว้ตอนแรก เนี่ยคือคำสั่งที่เรากำหนด table ไว้ นี่แหละครับ เป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องแบบมี set primary key set อะไรแบบนี้ไว้ หลังจากสมมุติว่าเราพิมพ์เสร็จหนึ่งอันเนาะ เราก็กด run ตรงนี้นะครับ แต่นี้ผมจะ run ไม่ได้เพราะว่าข้อมูลผมมีอยู่ละ เนี่ย1 2นี้ผมมีไว้ละ ก็คือพูดง่ายๆตอนนี้ใน table เราลองไล่เช็คก่อน ผมอาจจะมีอยู่แล้วก็ได้ หมายถึงมีข้อมูลอยู่แล้วเนาะ from customer ด้วย customer ขอเช็คก่อนว่าใน customer มีไหม customer ก็มีแล้ว มีข้อมูลอยู่แล้ว Arthur ล่ะ Arthur Arthur มีข้อมูลอยู่ไหม Arthur R A U T H O R A U T H O R Arthur ผมพิมพ์อะไรผิดหรือเปล่า Arthur ไม่น่ามีปะอ๋อ ไม่ใช่ Arthur เป็นชื่อคอลัมน์ที่อยู่ใน table ที่ชื่อ book มันไม่มี table ที่ชื่อว่า Arthur ครับ ผมขอโทษ ผมก็งง ต่อไปเป็น from order detail ครับผม order detail ก็น่าจะมีนะ โอเค order detail มีแล้ว แล้วดูฟังก์ชันที่ชื่อว่า order ด้วย order มีแล้วเหมือนกันครับ แล้วก็มี โอเค นั่นหมายความว่า 4 order ตอนนี้ผมมีละ ไม่ใช่4 table ตอนนี้ผมมีข้อมูลอยู่ใน table ทุก table แล้ว หมายความว่า table books table customer table order detail แล้วก็ table orders นะครับ ตอนนี้มีข้อมูลอยู่ทุกๆ order แล้ว มีข้อมูลในทุกคอลัมน์ที่อยู่ใน table ตรงนั้นแล้ว อธิบายอีกรอบก็คือ เรามีข้อมูลอยู่ใน table และทุก table เนี้ยมันจะมีคอลัมน์ใช่ไหม เรามีข้อมูลอยู่ในคอลัมน์นั้นพร้อมหมดแล้วครับผมสำหรับการลองทำ query เนาะ ตอนนี้เราเพิ่มข้อมูลไปเรียบร้อยแล้ว ข้อมูลเราถูกใช้ด้วยคำสั่ง insert into เนาะ แล้วก็ value คู่กัน ต่อไปครับเราสร้างคำสั่งซื้อเราก็มีละ เรามีคำสั่งซื้อที่อยู่ข้างในคือมีคำสั่ง order เรียบร้อยเนาะ เราจะลองดึงครับ ดึงข้อมูลคำสั่งซื้อลูกค้า ดึงข้อมูลคำสั่งซื้อลูกค้าคือ see the order Detail ปะ order detail from customer ใช่ไหม ซึ่งพูดง่ายๆก็คือครับจะเป็นการดึงข้อมูลคำสั่งซื้อของลูกค้า มันต้องมี table 2 อันปะก็คือจะเป็น order ID 1 เป็น order ID 2 เป็น order ID แล้วก็ไม่ใช่สิเป็น order อ่ะก็เป็น order ID ก็ได้ แล้วก็เป็น table customer ด้วย เราอยากดูอะไรบ้าง เราอยากดู order ID ของลูกค้าชื่ออะไรใช่ปะลูกค้าชื่ออะไรที่สั่ง 1 คือ order ID อะไร 2 ลูกค้าชื่ออะไรที่สั่ง แล้วก็ 3 order วันไหน แล้วก็ 4 ราคาเท่าไหร่ ฉะนั้นตอนนี้ในหัวเราคือจะมี 4 คอลัมน์อยู่ในหัวใช่ปะเราจะ select 4 คอลัมน์ตรงนี้ แต่สังเกตว่าครับไอตัวที่ผมบอกคือ order ID customer name customer name order date แล้วก็ total price เนี่ยมันอยู่คนละ table กันเนาะ หมายความว่ายังไง หมายความว่าเราต้อง join table คือต้องทำการเชื่อม table ระหว่างกัน 2 table หมายความว่าอีกขั้นหนึงก็คือ เราไม่สามารถดึง 4 คอลัมน์เนี่ยมาจาก table ใด table หนึ่งได้ ต้องมีการเชื่อมกันระหว่าง 2 table นั้นเนาะ ก็คือเป็น table customer ใช่ไหมหนึ่งอันคือตรงนี้ แล้วก็ table order เป็น order ตรงนี้ เป็น order ตรงนี้ select customer แล้วก็ select order ตรงนี้ โอเค มา เรามาลองใช้ select กันเลยผม select ครับผม อย่างแรก order ครับผม เป็นชื่อ table ก่อน แล้วก็ dot ด้วยชื่อ column นึกออกไหม table ที่ชื่อว่า orders นะครับผม ตอนนี้ table ชื่อว่า orders แล้วก็ order ID order ID เราจะเลือก column order ID ที่อยู่ใน table orders มาเนาะ อันนี้คือคอลัมน์ที่ 1 2 ครับผม เป็นการเลือก customer ครับผม customer คือ table ที่ชื่อว่า customer โดยที่เราจะเลือกไอตัว ไม่ใช่ table คอลัมน์ที่ชื่อว่า name เข้ามาครับ แล้วเราก็จะเลือกกลับไปที่ order เหมือนเดิมครับผม เป็น orders เหมือนเดิม table order โดยที่เราจะเลือกคอลัมน์ที่ชื่อว่า order date มา order date เนาะ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็น order อะไรนะที่เราสั่งจำนวนเงินทั้งหมดที่ลูกค้าซื้ออยู่ใน table order ครับ แล้วก็ total price ตรงนี้เนาะ from อะไรครับ from จาก table แรก table แรกที่เราเลือกคือเป็น table order ใช่ปะ table แรก โดยที่เราจะให้เขา join ครับผม join คือการเชื่อม join table ระหว่าง2 table คือเป็น join on เนาะ join on join กับไอตัว table ที่ชื่อว่า customer ครับ on อะไร on ที่มันจะมีเขาเรียกว่ามันจะมี primary key ที่มันเหมือนกัน เป็นคอลัมน์หนึ่งคอลัมน์ที่เป็นเหมือน key ในการเชื่อม อย่างอันนี้เราจะดูที่ order ก่อน เราดูที่ order คู่กับ customer เนาะ order อันนี้คือ customer นี่คือ order ใช่ไหมครับ มันจะมี customer ID ใช่ปะที่ลิงก์กับ customer ID ตรงนี้ เป็นเหมือน key หนึ่งที่เอาไว้เชื่อมกัน เห็นปะเห็นไหม มันจะมีเหมือนกันเลย customer ID customer ID ตรงนี้ ถ้าดูดีๆ ตรงนี้ใช่ไหมครับจำตอนที่เราตั้งค่านี้ได้ปะมันจะมีอันนึงที่เราตั้งค่าอะไรสักอย่างให้มันเชื่อมโยงกันเป็นเหมือน reference ซึ่งกันและกัน ลองกดเข้าไปดู เอ๊ะปกติต้องมีอะไร drop ขึ้นมา ดูครับผม create table customer ID integer primary key auto increment โอเค อยู่ใน customer ตรงนี้ ต่อไปเป็น customer ID ตรงนี้ คลิกไปที่นี้ ถ้ามีอะไรขึ้นมา foreign key นี่ครับ ตรง foreign key อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเราเป็น primary key ถ้ามี table ที่เป็น primary key ไม่ใช่ ถ้าเรามีคอลัมน์ที่เป็น primary key อยู่แล้วใช่ปะ primary key ตัวนั้นอ่ะ คอลัมน์นั้นอ่ะ จะไปเป็น foreign key อันหนึ่งถ้าเกิดมันต้องคู่กันนะ ถ้าเกิดมันต้อง map กันเนาะ อย่างอันเนี้ย อันนี้ผมบอก พอเรากดเข้าไปใช่ไหมครับ ไม่ได้กดแค่เอาเมาส์ไปวางค้างไว้ เห็นไหม foreign key วงเล็บ customer ID เป็น reference ให้กับ customer ที่ใน table customer ที่วงเล็บเป็น customer ID หมายความว่าใน table customer ไอตัว customer ID เนี่ยมัน reference กัน มันเป็นตัวอ้างอิงถึงกันและกัน ข้อมูลที่อยู่ในอีก table หนึ่งก็คือ table customer เนี่ย มันลิงก์มาจนถึงตัว table order เหมือนกัน โดยใช้ customer ID เป็นเหมือน key เป็น reference ประมาณนั้น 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 ไม่อธิบายเยอะกว่านี้เดี๋ยวงง <laughs> เดี๋ยวจะงงเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าไอตัว primary key ใช่ไหมครับ เรามี primary key อยู่ใน SQL เนี่ย ไปเรื่อยละ ถ้าเรามี primary key อ่ะอยู่ใน table เรา ถ้าเกิดว่ามันมี table primary key อันนี้อยู่อีก table หนึ่งนั่นหมายความว่า primary key ตัวนั้นจะกลายไปเป็น foreign key เป็น FK จำแค่นั้นจำแค่นั้นพอ มันจะเชื่อมโยงซึ่งกันและกันอ่ะกลับมาต่อกันที่จอยนะครับผม เราจอยอะไร เราจะจอย customer เสร็จปุ๊บเราจอย order ครับผม order dot อะไรที่เหมือนกัน ใน order ตรงนี้ก็จะเป็น customer ID ใช่ปะ customer ID เท่ากับ customer นะครับผม ใน table customer dot อะไรเหมือนกัน customer ID เหมือนกันอ่าฮะ เห็นไหมว่าตอนนี้เรากำลังบอกแล้วว่า มันจะมี primary key อยู่อันหนึ่งที่เป็น customer ID ใช่ปะซึ่งอันนี้ก็มี customer ID ที่เป็น order เนี่ยอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็อันนี้เป็น order แล้วก็มี customer ID ตรงนี้เหมือนกัน หมายความว่าเราบอกมาแล้วว่ามันเหมือนกันนะ ฉะนั้นคุณสามารถดึงได้ คุณ valid ในการดึง ชิปปุ้งเรียบร้อยครับผม หลังจากกด run เราจะเห็นแล้วว่าในหัวเราตอนที่เราจินตนาการตอนแรกอะเราอยากเห็น order ID ใช่ปะมีละ 1 อัน เราอยากเห็นชื่อคนซื้อใช่ไหมมีละ 1 อันคือคุณอลิส แล้วก็ order date วันที่เท่าไหร่อ่ะมีวันที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้ เวลาเท่านี้เท่านี้เท่านี้ total price อยู่ที่เท่านี้ เห็นไหมมาแล้วในหัวนี่คือการ join table ครับ see order detail from customer แบบไวๆ คือเป็นการ join ข้อมูลเลือกข้อมูลที่มีการ join กันระหว่าง table อันนี้คืออันที่1เนาะ ต่อไปครับผมเราจะลองดูรายการหนังสือที่เราสั่งซื้อที่ถูกสั่งซื้อไปเนาะ see the list of books which ordered ก็คือถูกสั่งไปแล้ว เหมือนเดิมครับ select เราอยากเห็นอะไรก่อน เราอยากเห็น order detail ครับผม เป็น order ID order ID อะไร หนังสือชื่อเล่มอะไร หนังสือชื่อว่าอะไร จำนวนกี่เล่มที่ถูกสั่งซื้อไปแล้วก็ราคาเท่าไหร่ สี่อัน ฉะนั้นมันจะต้องใช้ table 2 table ก็คือเป็น table books กับ table order detail เนาะ ก็คือ order detail ตรงนี้แล้วก็ order table books ตรงนี้ที่เราจะใช้ในการ join ซึ่งกันและกัน อันแรกที่อยากเห็นคือเราอยากรู้ว่า order ID อะไร 2 order ID นั้นเป็นชื่อหนังสืออะไร 3 ครับผม อยากเห็นจำนวนที่ถูกสั่งซื้อไปจำนวนที่ถูก order ไป แล้วก็ 4 เป็นราคาที่ถูก order ไป เราจะทำการ select เนาะ select อย่างแรกเป็น order detail ครับผม dot อะไร dot order ID เพราะอยากเห็น order ID ใช่ไหมเราอยากเห็นอะไรอีก เป็น books ใช่ไหมครับ เป็น books dot title เพราะว่าอยากรู้ชื่อหนังสืออะไรใช่ไหม ต่อไปครับอยากเห็นอะไรอีก อยากเห็นสั่งไปกี่เล่ม order ID ครับเหมือนเดิม order detail ขอโทษ เป็น quantity นะครับ quantity แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นอะไรนะที่เราเรียกว่า price order detail dot price โอเค เรียบร้อย from จากอะไร order detail เนาะ เพราะมันเป็น table แรกที่เราใช้ในการเลือก แต่จริง เออ ใช่นี้ก็ได้ อันนี้เหมาะสุดละ join ครับผม join table เป็น join เสร็จปุ๊บ join table ที่ชื่ออะไรบ้าง ก็คือเป็น order ไม่ใช่ books ก่อน books ครับผม join books on อะไร on เป็น อันนี้อย่างที่เห็นคือมันจะมี book ใช่ไหมเป็น book ID คู่กับ book ID เหมือนกัน ก็คือเป็น order detail dot books ID เอ้ย books ID เท่ากับ books ID เอ้ย book ใช่ไหม book ID โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราทำการเรียกว่าบอกมาแล้วว่าช่วยเชื่อม table นี้หน่อยได้ไหม มาแล้ว ตอนนี้หลังจากที่รันเสร็จก็จะเห็นว่า 1 order detail ใน table order detail ให้ดึง order ID มา ดึง column order ID มาก็ได้ละ order ID 1 order ID 1 เหมือนกัน 1 <laughs> เหมือนกัน เออ มีหนังสือชื่อว่า SQL for Beginner ครับ ถูกสั่งไป 2 เล่มแล้วก็ราคาทั้งหมด 1,000 บาท แล้วก็ Mastering SQL Mastering SQL เนี่ย ถูกดึงเข้าไป ออกมาเป็นตัวชื่อของหนังสือเป็น Mastering SQL 1 อัน แล้วก็ quantity 1 ชิ้นแล้วก็750 บาท ก็คือเรียงตาม 1 2 3 4 ตรงนี้ที่เรา list ไว้ในตอนแรก โดยทำการ join table ระหว่าง 2 table คือ table ที่ชื่อว่า books กับ table ที่ชื่อว่า order ID เรียบร้อยผ่านตัว primary key ครับผม ก็คือตัว books ID เนาะ เพราะว่ามันเหมือนกันไง มันมีทั้งหมด 2 table ตรง books เนี่ยมันมีอยู่เห็นไหมครับ อย่าง books ตรงนี้แล้วก็ order detail เนี่ยก็จะมีbooks ID เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันจะเชื่อมโยงกันได้ เนี่ยผ่านวิธีการ join table แบบง่ายไหมน่าจะเรียกว่าแบบง่ายๆ ก็ได้ น่าจะพอเข้าใจภาพว่า เออ ถ้ามันมี primary key เป็นเขาเรียกว่าเป็น key ในการ link table link ข้อมูล sync ข้อมูลระหว่างกันเรียบร้อยเงี้ย มันก็อาจจะง่ายในการที่จะเอาไปทำนั่นทำนี่ ประมาณนั้นสำหรับ วันนี้เป็นไง ง่ายไหม easy easy <laughs> ภาคหลังนี้เริ่มสอนน้อยนะ เริ่มขี้เกียจนะนัด <laughs> ไม่ได้ขี้เกียจแต่ว่าอยากให้มันจบวันนี้ไง เออ ก็เลยคัดมาแล้วว่าเราควรจะ สอนเรื่องอะไรบ้างใช่ปะเออ เป้าหมายของโปรเจกต์นี้ครับผมแบบคร่าวๆ เพราะมันเป็นแบบมินิโปรเจกต์เนาะ เราไม่ได้ทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นแบบไม่ได้แบบ add ข้อมูลเป็นพันเป็นร้อย row แต่วิธีการ add ข้อมูลพันเป็นร้อย row ก็มีนะ โดยที่แบบใช้ import เข้า import ข้อมูล CSV เข้าไปไวกว่านี้เยอะ ไม่ต้องมานั่ง insert into ทีละอันทีละอันเนี้ยใช้ เอาข้อมูลมาจากERP ใช่ปะถ้าเกิดว่าใครมีฐานข้อมูลของบริษัทอะไรเงี้ย เอาฐานข้อมูลมา เอาข้อมูลมาจากฐานข้อมูล <laughs> เอาข้อมูลจากฐานข้อมูลมา เอาไป cleaning เอาไปทำ CSV ก็ได้ทำ column separated value ให้มันเป็นนามสกุล CSV ใช่ปะแล้วก็ import เข้า SQL สร้างเป็น db.db เรียบร้อย แค่นี้ก็ทำเสร็จแล้ว ดึงอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกันเลย แต่ว่าจัดไอ้พวกเขาเรียกว่าไงชนิดของข้อมูล จัดพวก format ข้อมูลให้มันเรียบร้อย เราก็สามารถ ลองเล่นผ่าน SQL ได้ละ ลองทำ group by order by แล้วพวกนี้ก็ทำได้ ซึ่งวิดีโอนี้ผมพวก trick พวกนี้ผมเคยทิปและ trick พวกนี้ผมเคยสอนไว้ในวิดีโอเก่าๆแล้วไปหาดูกันได้นะครับผม อันนี้มันเป็นแค่มินิโปรเจกต์ที่ทำให้พอเห็น guideline ว่าเออเราใช้ SQL ยังไง ตั้งแต่เริ่มต้นสร้าง Database ใช่ไหมไปจนถึงเลือกการ add ข้อมูล drop ข้อมูลก็อาจจะใช้ drop NA มันก็มีอ่ะมันไอ้พวกนั้นมันง่ายเกินเออเราสร้าง Database มาแล้ว เราก็ลองใส่ข้อมูลเข้าไปแล้วเราลองเลือกใช่ไหมลิ้นเป็นอะไรเนี่ยลองเลือกข้อมูลใช่ไหมครับลองเลือกข้อมูลมาจาก ตัว Database ไอตัว Database ที่เราเพิ่ง add ข้อมูลเข้าไป ทำการ join table ระหว่างกันหรือเพื่อดูข้อมูลข้าม table จนเห็นภาพอย่างเมื่อกี้ใช้ฟังก์ชัน join on ที่เราลองใช้กัน เราก็ได้ลองฝึกสร้างไปแล้ว แล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับพวก structure ของข้อมูล หมายถึงโครงสร้างของข้อมูลนะว่าเออข้อมูลเราวางแบบนี้นะ อันนี้คือ database นะ ย่อยลงมาเป็นtable table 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 นะก็อย่างที่บอก table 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 อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วนี้เป็น database ใหญ่ด้านล่างเป็น table table รวมๆกัน ชีวิตจริงไม่ได้มี table แค่ 4-5 table อย่างเงี้ยครับนึกออกปะ database ของบริษัทมันมีเยอะมากกว่านั้น ทุกครั้งที่มีการซื้อขายก็มีคำสั่งซื้อใช่ไหมครับ มี ฐานข้อมูลพนักงานมี โอ้อีกเป็นร้อย ฉะนั้น มันไม่ได้มี table แค่นี้ เตรียมใจไว้เลยนี่ครู <laughs> เออถ้าเกิดว่าเราใครต้องใช้ในการดึงอะไรแบบก็ SQL จะค่อนข้างที่จะไวแล้วก็ ไวมากกว่าการที่จะต้องมานั่งฟิลเตอร์แล้วก็ซอสอย่างเงี้ยครับผมเออฝึกใช้คำสั่ง SQL พื้นฐานก็อย่างเช่น create insert select join เนาะนี่คือพื้นฐานมากในการเลือก แต่ว่า join นี่อาจจะต้องใช้เวลาศึกษานิดนึงเพราะว่ามันต้องเข้าใจเรื่อง primary key กับ foreign key อย่างที่ผมบอกคือถ้าไม่เข้าใจเข้าไปฟังย้ำอีกรอบไปฟัง replay อีกรอบก็ได้นะ <laughs> เออ replay อีกรอบก็ได้ฟังให้เข้าใจว่าแบบเออ primary key กับ foreign key มันคืออะไร แล้วก็ดูตอนแรกด้วยครับ มันจะได้เชื่อมกันว่าตอนที่เรา set up ตัว reference ตัว refer อะตัว refer ว่าไอ้ table ตัวเนี้ยมันคือ table ตัวนี้ของอีก คอลัมน์อันนี้ของ table นี้มันคือตัวเดียวกับคอลัมน์นี้ ใน table นี้นะอย่างเงี้ยมันคือการทำให้มันลิงก์กันผ่านไอตัวไอคอนกุญแจเล็กๆตรงนั้นนะครับผมแล้วก็ให้ฝึกให้เราคิดแบบเชิงระบบในการจะเก็บข้อมูลหมายความว่าเวลาให้เราเก็บข้อมูลมาใช่ไหมครับเราจะได้รู้ว่าข้อมูลนี้ควรจะโยนไปตรงไหนข้อมูลนี้โยนไป table นี้ข้อมูลนี้โยนไป table นี้โดยที่ลิงก์ผ่านอะไรอะไรเป็น foreign key อะไรเป็น primary key แบบนี้โปรเจกต์ง่ายๆง่ายๆ simple ครับผมในการสร้าง database ให้กับห้องสมุดเล็กๆไม่ใช่สิร้านหนังสือก็ได้เป็นร้านหนังสือเล็กๆที่เอามา ประยุกต์ใช้ให้กับตัวเราในการฝึกใช้ SQL วันนี้นะครับผม หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์วันนี้ไม่ได้สอนอะไรแบบเยอะมากมายแต่ว่า พักหลังอันนี้จบแล้วนะเราจบเรื่องทฤษฎีละพักหลังนี่ได้คุยกับชาว Discord เยอะได้คุยผมได้คุยกับชาว Discord เยอะมากแล้วก็ได้ไอเดียอะไรหลายอย่างเยอะมากเพราะว่ามีพี่ๆน้องๆทักมาบอกว่าแบบใน YouTube อ่ะเขาสอน hard skill กันเยอะมากหมายความว่าเป็น skill พวกใช้ Excel Google Sheet Python R SQL tableau อะไรเงี้ยคือมัน Looker เงี้ยมันเกลื่อนเนาะถ้าพูดจริงๆมันก็เยอะนี่ผมก็ไม่เถียงมันเยอะมันดีด้วยนะคือมันเป็น hard skill อะยังไงมันก็ได้ใช้อยู่แล้วในการแบบฝึกใช้เครื่องมืออะไรพวกนี้ใช่ไหมครับแต่ว่า ในเชิงของทฤษฎีอย่างเงี้ยทฤษฎี theory เนี่ยไม่ค่อยมีใครสอนไม่ค่อยมีใคร อธิบายเท่าไหร่วะ ผมก็คิดว่าเดี๋ยวผมอาจจะทำสักวิดีโอนึงจริงๆก็ทำไปแล้วนะก่อนหน้าไอ้ เข้าใจเรื่อง flow database อะ เขาเรียกว่าไงเรื่อง flow ของ data analytics ว่าจริงๆแล้วมันคืออะไร เล่ามาตั้งแบบเป็น flow chart เลยว่าแบบมันต้องเริ่มจากปัญหาใช่ป่ะองค์กรน่าจะแก้ปัญหาอะไรเราจะทำยังไงให้มันนู่นนี่นั่นแล้วเราเข้าไปหาข้อมูลใช่ป่ะไม่ใช่ว่าเริ่มจากเรามีข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะคือบางที เอาปัญหามาก่อนข้อมูล มันถึงจะได้รู้ว่าจะต้องใช้ข้อมูลอะไรใช่ป่ะแต่ถ้าเราเอาข้อมูลไปแล้วไปทำแบบให้มันเป็นปัญหา ไอ้ตัวปัญหามันคือเรานึกออกไหมมันไม่ใช่เพราะฉะนั้น ทฤษฎีอะไรอย่างเงี้ยแหละครับที่ผมอยากจะเอามาแชร์บ่อยๆแล้วก็อาจจะมีหนังสือที่อยากเอามารีวิวด้วยนี่อาจจะเป็นเริ่มไม่เชิงคอนเทนต์ใหม่เคยทำแบบคอนเทนต์รีวิวหนังสืออะไรเงี้ยมันก็มีเล่มนึงที่ผมเพิ่งอ่านจบไปแล้วผมรู้สึกว่าผมเอาไปใช้ได้จริงมากมันเป็นเล่มสีฟ้าเนาะไอ้ Storytelling by Data อันนี้คือแบบผู้เขียนใช่ไหมคนเขียนเป็นแบบคนที่เคยทำงานใน Google แล้วก็ลาออกมาทำเป็นแบบเป็นจริงเป็นจังของเขาเป็นธุรกิจของเขาเลยในการทำ Presentation ทำ อะไรหลายอย่างซึ่ง <coughs> ผมเพิ่งหายป่วยที่แล้วป่วยหนักมาก1อาทิตย์เต็มๆหลังจากที่อัดวิดีโอล่าสุด นะทั้งอาทิตย์เลยครับมาจนถึงวันเนี้ยเพิ่งเหมือนกำลังจะ recover 95% ละ ก็ประมาณนั้นแหละวันนี้ก็อยากจะเอาเรื่องนี้มาแชร์ด้วยแล้วก็โฆษณาอีกหนึ่งรอบครับผมตอนนี้คอร์สเรียนนะครับผม Data Analytics Fastlane Fastlane Data Analytics อะไรก็ตาม เสร็จแล้วครับมีนักเรียนเริ่มลงเข้าไป เขาเรียกว่าไปเรียนแล้ว ขอบคุณมากครับสำหรับนักเรียนที่ลงเรียนเนาะก็ค่อนข้างที่จะ ชอบอยากเห็นนักเรียนเข้าไปเรียนกันเพราะว่ามันเป็นแบบ text based คือหมายความว่าเป็นตัวหนังสือให้อ่านแล้วก็ไม่ได้มีวิดีโออะไรมากมายเพราะฉะนั้น อ่านเองได้เองครับผมอ่านไวได้ไวเปิดฟังเฉยๆไม่ได้อะไรครับผมต้องอ่านแล้วก็ฝึก hand on ไปด้วยก็คือลองทำไปด้วย เวลาที่แบบมีนู่นนี่นั่นให้ก็คือครบตั้งแต่ภาคทฤษฎียันจบเลย อยู่ที่ลิงก์เนี่ยที่ผมจะไว้ใส่ไว้สักที่ description หรือว่าสักอย่างเข้าไปดูได้เป็น common learn วงเล็บ course นะครับผมไม่ใช่วงเล็บ slash course แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังทำคอร์สฟรีอยู่อันหนึ่งเป็นแบบ Data Analytics for Business ก็คือเป็นแบบเขาเรียกว่าเอา ภาคการวิเคราะห์ธุรกิจไปอยู่ในธุรกิจจริงๆ มันจะเป็นยังไง อันนี้เป็นคอร์สง่ายๆที่แบบทำให้เราเห็นภาพรวมได้ไว อันนี้แต่ว่าจะไม่ได้เจาะลึกเหมือนกับคอร์สก่อนหน้านะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเจาะลึก <laughs> ก็คงไม่ต้องทำอะไรกันละ คือทำคอร์สฟรีอย่างเดียวเงี้ยมันก็ ไม่ได้ ชีวิตต้องดำรงอยู่ด้วย เงิน <laughs> เราก็ต้องพูดกันตามตรงใช่ไหมชีวิตก็ต้องดำรงอยู่ด้วยทุนใช่ไหมแต่นี้เป็นคอร์สฟรีที่เอาไว้ให้กับสำหรับคนที่คนเขาเรียกว่าคนที่สนใจหรือว่าคนที่อยากจะหาความรู้เพิ่มเติมแบบ คือผมไปดูหลังบ้านของผมเนาะคือคนที่ดูวิดีโอส่วนใหญ่จะเป็นคนกรุงเทพใช่ป่ะผมก็เดานะเป็นวัยน่าจะวัยประมาณ 25-35 วัยทำงานวัยกำลังจะเบนสายหรือว่าวัยอะไรแบบเนี้ย ก็ใช้เวลาในการอ่าน ระหว่างอยู่บน BTS MRT ก็ได้ระหว่างกลับบ้านก็อ่านได้เรื่อยๆพออ่านจบก็ได้ความรู้ใช่ป่ะ ดีกว่าไปไถ TikTok ไถอะไรเงี้ยพออ่านจบได้ความรู้ภาษาผมก็ใช้แบบเหมือนที่ผมคุยกันอย่างเงี้ยครับมันก็ค่อนข้างที่จะง่ายเวลาอ่านมันก็สนุก มั้ง <laughs> ผมสนุกนะเวลาผมอ่านของตัวเองผมจะอ่านแล้วอ่านอีกมันดูอ่านแล้วไม่เบื่อดีเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวอดใจรอก่อนผมพยายามเร่งทำอยู่ทำทุกวันแหละ จนแบบ อยากหาอะไรมาใส่ให้เรื่อยๆให้มันไม่น่าเบื่อเหมือนกับ textbook ที่เราเรียนกันตอนมหาลัยเล่มขนาดนี้ เพราะฉะนั้น แป๊บหนึ่งนะครับในส่วนของคอร์สฟรีแต่ถ้ารีบเรียนคอร์สไอตัวนั้นของผมก็ได้ครับผม <laughs> แล้วก็มันจะมี newsletter นะครับผมสามารถเข้าไปกด สมัครรับข้อมูลได้ใครที่เพิ่งเข้ามาผมจะส่งไอตัวเป็นโค้ด ลด 20% ของคอร์สให้นะครับผม <laughs> โปรโมชั่นแบบซ่อนอยู่เลยหรือถ้าเกิดว่าไม่ได้อีเมลอย่างเงี้ยก็ทักมาผมใน Discord ได้เดี๋ยวผมจะให้โค้ด 20% ลด 20% ไปให้นะครับผมขอบคุณล่วงหน้านะครับผมถ้าเกิดใครสั่งซื้อแล้วก็สำหรับคนที่ดูวิดีโอนี้มาจนจบก็ขอขอบคุณนะครับผมอยู่ด้วยกันมา ปีกว่าๆแล้วดีใจมากที่ทำช่อง YouTube นี้มาได้ community หลายๆอย่างหมายความว่าแบบได้ community ได้คนเข้ามาใน community เยอะมากแล้วก็รู้สึกว่ามีคนสนใจในเรื่องนี้เยอะมากๆทำให้ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำอยู่มันไม่ได้เดินคนเดียว 6,000 กว่าคนนี่มันก็ชื่นใจแล้วนะในทุกๆวันแบบเห็นคนตามมาแล้ว1คนหนึ่งผมพอใจแล้วผมรู้สึกแบบเอ้ยแค่นี้มันก็ ชูใจแล้วละนึกออกปะเพราะฉะนั้น ขอบคุณมากนะครับผมอย่าลืมกด Like กด Share และกดถูกใจกด Like กด Share และกดถูกใจอะไรอ่ะ <laughs> กด Like กด Share แล้วกดติดตาม Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับกดแค่ครั้งเดียวพอเนาะ2ครั้งมันจะเป็น unsub ไม่ได้ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอตอนต่อไปครับจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวจะมา spoil ใน YouTube Post มั้ง <laughs> ถ้าไม่ลืมเอาวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ